สวัสดีครับ อยู่กับผมพ่อ
ลูกครับ
เล่นเกมครับผมวันนี้เป็นเกม Red Dead Redemption นะครับผมภาค
ครับ
2
กับคลิปเดียวเล่นได้เลยอีกแล้ว โอเค
เราก็มา How to Play กันนะ
ใช่ก็อยากจะเตือนอะไรนิดนึงนะครับ
โอเค
ก็ช่วงนี้ก็อย่าลืมปิดแมสก่อนออกจากบ้านล้างมือให้สะอาดนะครับ โอเคนะจ๊ะ
กับสถานการณ์นี้นะครับ โควิด -19 situation นี่นะครับเดี๋ยวผมบอกก่อนเลยแล้วกัน ระบบการเล่นนะครับก็ กด L1 นะครับ
ใช่
มันก็จะมี นู่นนี่นั่นให้คุณดูนะครับ ก็ประมาณนั้นเลยครับ เมื่อกี้นี้คงมีของอะไร เดี๋ยวเราออกไปกดข้างนอกแล้วกันเนาะโอเค อันนี้มันเป็น โอเค เดี๋ยวค่อยๆว่ากันไปเริ่มจากการวิ่งก่อนเลยแล้วกันนะครับ step แรกคุณต้องวิ่งแน่นอนครับ การวิ่งนะครับ ถ้าเกิดคุณกดรัวๆนะ มันจะวิ่งเร็วมากครับ และไอ้พลังที่มันเป็นสายฟ้าก็จะลดลง
stamina ใช้เยอะมากเลย
เพราะว่า stamina มันจะลดเยอะมาก
ไปวิ่งนอกค่ายดีกว่า เพราะว่าอยู่ในค่ายมันวิ่งไม่ได้
โอเค โอเคเดี๋ยวค่อยกลับมาก็ได้โอเค เวลาเรากด X รัวๆเนี่ยนะครับ มันจะเสีย stamina เยอะมาก
น่ะเห็นหลอด
รูปสายฟ้า
รูปสายฟ้าไหมครับ มันก็จะลด
ลดเยอะ
แล้วก็ใช้เยอะด้วย
ใช่ แต่ถ้าเกิดว่าคุณกด X แช่ มันจะยิ่งวิ่งเหยาะๆครับ stamina มันจะลดน้อยหน่อย
มันจะวิ่งแค่นี้แหละ
โอเคต่อมาเป็นการ
ก็แล้วระวังตกเขาตาย
ลาก่อนไอ้ฟันเหม็น ต่อมาเป็นการหมอบนะฮะผมก็จะบอกว่าผมเล่นเกมนี้
ฮะอะไรวะนี่
แล้วก็มาเล่นเกมอื่นอีกหลายเกมนะครับ เลยทำให้จำปุ่มจำอะไร ปุ่มเปิ่มไม่ค่อยจะได้ละ
ฮะ alert alert
จำปุ่มจำอะไรไม่ค่อยจะได้ละ
Are you sure ตัวสิช่างมันช่างมัน ช่างมัน โอเค
ทีนี้นะครับก็เลย เริ่มจะงงๆปุ่มแต่ไม่เป็นไรครับ ก็คือถ้าเกิดเวลาเราหมอบเขาทำสมจริงครับ หมายความว่า คุณจะไม่สามารถหมอบพร้อมกับ วิ่งได้ คนอะไรจะมาหมอบแล้ววิ่งซอยขารัวๆเพราะฉะนั้นมันเป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อคุณหมอบโอเคเนี่ยปุ่มหมอบแล้ว คุณจะวิ่งได้แค่กดแช่เท่านั้นนะ วิ่งได้แค่กดแช่เท่านั้น เพราะถ้าเกิดคุณกดรัวๆปุ๊บ มันจะ
มันจะกลายเป็นยืนทันที
กลายเป็นยืนทันที เพราะมันจะกลายเป็นเร่ง speed โอเค get clear นะ ตอนนี้คุณจะเห็นว่าพลังชีวิตเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นสีเหลือง
และอย่างระบบเกมนี้โคตรสมจริง มีหนวดยาวด้วยจะบอกให้
โอเค ค่อยๆไปพลังชีวิตนะครับ จะเห็นว่าหัวใจนั่นมันเป็นสีเหลือง แสดงว่าแม่งโคตรเต็มครับ ส่วนไอ้ stamina นั้นรูปสายฟ้ามันจะเป็นสีขาว ดวงตากากบาทนั้นก็เป็นสีขาว
ดวงตาเดี๋ยวค่อยอธิบายก็ได้
ครับ ทีนี้ ไอ้แกนข้างในที่มันเป็นรูปหัวใจสายฟ้าแล้วก็ดวงตา มันจะสามารถลดลงได้นั่นคือพลังสำคัญเลย
ใช่
นั่นคือหัวใจหลักของมัน คือคอ CORE นะครับ คอแปลว่าแกนกลาง แปลว่าแก่นมันกลางตรงกลางใจกลางคอ ส่วนด้านนอกนั้นเป็นพลังเขาเรียกว่า ด้านนอกนั้นเป็นพลังเนี่ยเดี๋ยวดูนะผมวิ่งแล้วมันจะค่อยๆลดด้านนอกนั้นเป็นพลังแบบฉาบฉวย
ใช่
เป็นพลังเขาเรียกว่าเหมือนเกาะอ่ะเป็นพลังแรก
ถ้า อธิบายง่ายๆก็คือถ้าสายฟ้ารอบนอกหมดใช่ไหมถ้าไอ้สีขาวๆรอบนอกหมดมันจะเป็นรถข้างใน
ถูกเก่งมากครับ
ซึ่งถ้ารถข้างในหมดเราก็จะหอบแหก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 เลย
โอเคและสำหรับเกมนี้นะครับให้วิ่งเยอะๆ stamina ก็จะเพิ่มขึ้นมาเองยาวขึ้นเรื่อยๆตอนแรกที่คุณเล่นเนี่ย stamina คุณมาไม่ถึงไม่
สั้นจู
มาไม่ถึงเหมือนอย่างผมหรอกมันจะยังสั้นอยู่คุณก็วิ่งมันบ่อยๆชกต่อยบ่อยๆอะไรเงี้ยก็จะทำถ้าเกิดชกต่อยหรือตกปลาจะทำให้ค่าหัวใจคุณเพิ่มขึ้นถ้าเกิดคุณวิ่งบ่อยๆ stamina คุณก็จะเพิ่มขึ้นโอเคไหม get ไหม
อืม
ตอนนี้ผมมีม้า2ตัวนะครับเวลากดขึ้นจะเรียกม้าทันที พอเรียกม้ามาปุ๊บ
ม้าก็เปลี่ยนตัวได้ปัดขนได้ดูแลตบหลังได้ทุกอย่าง
นี่ตามนี้เลยครับกด L2 ครับ
มี
ถ้าทางซ้ายปัดขนทางขวา
ให้อาหาร
กดสามเหลี่ยม ก็คือลากจูง ลากจูงไปผูกส่วนกดสี่เหลี่ยมเขาจะตบให้กำลังใจครับ
แล้วก็วงกลมอย่าไปกดเด็ดขาดนะ
ใช่จะปล่อยม้าเป็นอิสระ
เราจะปล่อยม้าเป็นอิสระแล้วม้ามันก็จะยศ
อย่ากด
แล้วก็จะวิ่งคำเตือนนะอย่ากดนะ
ทีนี้ม้าเขาก็มีค่าความรักเราเหมือนกัน ยิ่งเขามีความรักต่อเราเยอะมากขึ้นเท่าไหร่เขาก็ยิ่ง
เขาก็จะเชื่อฟังเรามาก
ใช่แข็งแรงมากเท่านั้นอ้าวต่อมานะครับกด L2 อีกครั้งหนึ่ง กด มันจะมีการเป็นการเขาเรียกว่าปลด saddle ออกการปลด saddle ออกเนี่ยนี่กดปุ่มซ้ายแช่ไว้ครับกดเอ้ย no ขออภัยครับ
No
ขออภัยผมลืม
ว้าวสุดยอดไปเลยแมกนัม
ไม่แน่ใจนะผมลืมละ เพราะว่าผมไปเล่นเกมอื่นมาเนี่ยผมกะจะไม่ทำแบบนี้แล้วเชียวนะคือพอเล่นเกมอื่นแล้วมัน
กดไอ้นี่เปล่าลีดเปล่า
อธิ บายเกมเนี้ยมันแล้วมันจะอย่างเงี้ยแหละนะ
ไอ้ลีดมันจูง
แต่
นี่ม้าเราอยู่นี่เปล่าแม่
นี่ ถูก กดปุ่มขวาค้างไว้ครับ เอ๊ะ เดี๋ยว
กดปุ่มนี้นี่
เจอละกดปุ่มขึ้น กดปุ่มขึ้นครับมันจะเอา saddle ออก
อ๋อนั่นไงรีมูฟ saddle จริงๆด้วย
ถูกและไอ้ saddle เนี่ยนะครับถ้าเกิดเราไปคล้องม้าตัวไหนม้าตัวนั้นก็จะเป็นม้าเราทันที
ใช่ แต่ไม่ใช่ว่าเราไปโค้งกับม้าข้างทางอันนั้นไม่ได้นะเราต้องจับก่อน
ซึ่ง ใช่เราต้องจับก่อนแล้วก็เมื่อเราจับม้าตัวนั้นได้ปุ๊บใช่ไหมครับ ก็ให้เราขึ้นม้าตัวหนึ่งแล้วก็วิ่งไปด้วยแล้วกดขึ้นเรียกม้าตัวที่เราจับ
ตลอดเวลาอย่าให้มันหายไปบ่อย
เพื่อที่จะให้เขาตามเรามาที่แคมป์เขาก็จะเป็นม้าเราทันทีครับ
ที่แคมป์นะ แล้วก็
ส่วน
ม้าจับได้แค่2ตัวเท่านั้นนะ
ใช่ม้าก็จับได้แค่2ตัวเท่านั้นคือคุณไม่ต้องรู้อะไรเยอะแยะคุณรู้เยอะกว่านั้นมันก็ดีแต่คุณรู้เท่านี้คุณก็เล่นจบเกมแล้วแล้วก็ที่สำคัญม้าไม่ต้องบ้าจับมากหรอกครับ คุณไปซื้อได้ม้าดีกว่าที่คุณไปจับอีก
จริง
ครับผมก็เลยคลิปนี้อาจจะไม่แนะนำการจับม้าด้วยซ้ำเพราะผมดูแล้วม้าที่ไปซื้อ
อืม
ดีกว่าอีกดีกว่าม้าที่เราจับ
แต่บางทีจับม้าอาจจะได้ม้าสวย
โอเคอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เวลาเราเข้ามาที่แคมป์นะครับจะมีรูปปังตออยู่
ปังตอนี่คือขายของ
บางตอนเนี้ย ก็คือเราสามารถเอาของไปบริจาคได้
เอาเหรอ
บริจาคเพื่อทำให้แคมป์เราพัฒนาตกแต่งนู่นนี่นั่นได้ แล้วก็สามารถอัปเกรดกระเป๋าได้เห็นไหมครับกระเป๋าผมเป็นกระเป๋าที่สุดของเกมนี้แล้วนะ สามารถใส่ของอะไรได้เยอะแยะมากมายเลยกระเป๋าพกเนี่ย
แล้วก็ หลักการคล้ายๆ Far Cry นะถ้าใครเคยเล่น Far Cry ก็ล่าสัตว์เพื่อเอามาทำกระเป๋าอะไรประมาณนี้
ใช่ก็มาที่ปังตอตรงนั้นแหละแล้วจะเห็นว่าตรงนี้จะมีสัญลักษณ์ เฮ้ยป้าใจเย็น ตรงนี้จะมีสัญลักษณ์อันนี้อยู่นะที่แคมป์เราเนี่ย
อันนี้คือบ้านเรา
ถ้าเกิด คุณเห็นสัญลักษณ์นี้ก็คือบ้านเราเนี่ยเราสามารถมาเปลี่ยนชุดได้มาโกนหนวดได้อะไรได้
ใช่
เดี๋ยวเรื่องโกนหนวดก็จะให้ลูกชายอธิบายนะครับ ก็ประมาณนี้โกนหนวดเนี่ยถ้าเราไม่มาโกนที่ตรงนี้เราก็ไปโกนที่ร้านค้า
ใช่
ซึ่งเป็นร้านตัดผมนะอยู่ในเมืองครับ
โกนหนวดก็จะมีมัสเตอร์เช่นะครับ
แปลว่าหนวดครับ
ครับแล้วเราก็กดเก็บ select
ก็คือประมาณนี้คุณก็ลองเลือกดูแล้วกัน
ใช่ก็แล้วแต่มีหลายแบบมากมาย
ใช่ ไว้ทรงผมและไว้หนวดได้ประมาณนี้เลย
ใช่
จบเคลียร์สั้นไหม โอเคทีนี้ก็
เคลียร์
อีกอันนึงนะครับมันจะเป็นรูปสมุดเป็นรูปหนังสือ นะครับอันนั้นนะให้เราเข้าไปนะครับ มันจะเป็นกล่อง กับหนังสือถ้าหนังสือหมายความว่าเราจะพัฒนาแคมป์เราครับคุณจะเห็นว่าที่แคมป์เราอ่ะเขาจะมีบอกเลยว่าเขาต้องการอะไร รู้สึกเขาจะมีบอกอยู่3อย่างด้วยกันนะที่แคมป์เรานะ เขาจะมีบอกอยู่3อย่างว่าเราต้องการอะไรบ้างมันจะมีรูปเครื่องหมายบวก ก็คือต้องการยา
อืม
แล้วก็มีอาหารแล้วก็มีกระสุนปืนรู้สึกจะมี3อย่าง ซึ่งให้คุณอ่ะ อัพของตามนั้นเลย
อืม
นั่นเห็นไหมครับมุมขวาบนครับเนี่ยอย่างเงี้ยแสดงว่าเครื่องหมายยาเราขาด
ต้องการยา
ต้องการยา
ถ้าอันไหนขึ้นเป็นสีแดงคืออันนั้นขาด
ขาดถูกต้องครับแล้วก็มีอาหารมีกระสุนปืนแล้วก็มีอาหารตอนนี้ผมเล่นมา ไอแคมป์นี้เป็นแคมป์สุดท้ายแล้ว ใกล้จะจบเนื้อเรื่องของ คุณอาเธอร์แล้วเขามีเนื้อเรื่อง2คนคุณจอห์นกับคุณอาเธอร์ผมก็จะพูดแค่นี้ก็พอน่าจะไม่พูดมากกว่านี้
เราจะไม่ spoil
โอเค
no spoil อะค่ะคลิปนี้
โอเคเรื่องก็ประมาณนี้โอเคนะ ตอนนี้ เมื่อกี้นี้เรื่องนั้นเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
อืม
เรื่องที่จะพูดต่อไปนะครับก็คือ เดี๋ยวจะให้ลูกชายไปยิงปืนให้ดูผมจะบอกว่ายา ผมแทบไม่เคยกินไอ้พวกแบบ ยาเพิ่มพลังอะไรพวกเนี้ยผมพูดจริงๆผมเล่นจบเกมผมไม่เคยกินเลยครับ
ยาดองเรา
ยานะเขาจะบอกอย่างเช่นอันเนี้ยเห็นไหมเพิ่มแกนข้างนอกนะเพิ่มวงข้างนอกของหัวใจนะเห็นไหมอันนี้เพิ่มพลังของสตามิน่านะอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมพูดจริงๆผมไม่เคย
ที่จริงเล่นเกมไม่ต้องใช้ของมากหรอกปล่อยตายตายไปเลยก็ได้
แต่ผมอย่างที่บอกอะผมไม่เคยใช้เลยพูดจริงๆอ่ะส่วนอันนี้นะครับให้เราเลื่อนมาที่ตรงนี้แล้วก็ release ครับเขามีคำว่า release L1 ก็คือให้ปล่อย L1 เราจะใส่หน้ากากทันทีครับ เพราะว่า
ใส่หน้ากากนี้
มันมีผลต่อการที่เราจะต้องไปปล้นหรือไปอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ควรจะเปิดหน้านะครับมันมีผล
เพราะถ้าเปิดหน้าแล้วเราไปปล้นก็คนจะจำเราได้นะจ๊ะ
โอเคแล้วก็มาเหมือนเดิมครับเลื่อนมาแล้วก็ปล่อยออกเขาก็จะเอาผ้าออก
แต่ไม่ใช่ว่าปล้นแล้วจะไม่ดีเสมอนะมันมีปล้นแบบดีๆก็มีนะปล้นแบบปล้นช่วยคนอื่นเงี้ยหรือว่า ก็ไปปล้นกับโจรปล้นโจรเงี้ย
ใช่ ตอนนี้เมื่อกี้ผมพูดไปแล้วนะเรื่อง supply เมื่อกี้นี้ พอเรา supply อันนั้น3อย่างแล้วนะครับมันจะมีหนังสืออีกอันหนึ่งเอ้ยมันจะมีกล่องอีกอันหนึ่งเขาเรียกว่า donate คุณอ่านดูก็ได้ครับมันเขียนว่า donate donate แปลว่าบริจาคนะ เนี่ยเวล
เราก็จะเอาเงินไปบริจาคให้เขา
าคุณกดลง1ครั้งเห็นไหมครับมันจะมีสีแดงไปหาสีขาว
รูปหัวกะโหลกอยู่
สีแดงเนี่ยคือค่าความไม่ดีนะแสดงว่าเราเป็นคนไม่ดี
ใช่มันก็จะบอกว่าเราทำตัวยังไง
ถ้าเกิดตรงกลางก็ถือว่าเราเป็นคนกลางๆถ้าเกิดทางขวาสุดแสดงว่าเราเป็นคนดีมากครับ ตอนนี้ผมจะบอกว่าเกมนี้มันจบได้2เนื้อเรื่อง ขออภัยเกมการจบเกมนี้มันจบได้2แบบ เมื่อคุณจบแบบ bad มันก็จะบอกว่าจะเอา bad แบบทางไม่ดีหรือ bad แต่เป็นคนดี นึกออกไหมต่อมาคุณจบแบบ good แต่คุณจะเอา very good ไหมหรือจะเอาแค่
แค่กูเหรอ
good ธรรมดามันก็คือ good แต่เราเล่นเป็นคนไม่ดีนั่นแหละ เพราะฉะนั้นมันมีส่วนสำคัญนะครับมันมีส่วนสำคัญต่อการจบเกม
แล้วก็ อย่าทำอะไรมั่วซั่วหรือพิสดารในเกมนี้นะมันมีผลทุกอย่างอย่างเช่นอยู่ดียกปืนไปจ่อชาวบ้านเงี้ย
อือฮึ
อันนี้ไม่ควรทำอย่างแรง
ครับต่อมานะครับ ผมจะบอกวิธีการที่เราจะสามารถไปได้ทันทีเลยต้องการอะไรตรงไหนแล้วไปได้
อย่างเช่น fast travel
ทันที อย่างเช่น
ใช่พูดถึงล่าสัตว์เกมนี้ล่าสัตว์เกมนี้สำคัญมาก อย่างเช่นสัตว์สมมุติเป็นกวางใช่ไหมแล้วกวางบอกให้ใช้ sniper ล่าแล้วเราเอาธนูไปยิงเงี้ยสมมุติกวางตัวนั้นเป็น3ดาวนะดาวก็จะลดทันที
โอเค
หรือไม่ก็บอกให้ยิงหัวแล้วเราไปยิงตูดเงี้ยกวางก็จะลดดาวก็จะลดทันที
ตาม โอเคเดี๋ยวผมจะพูดต่อนะครับ ไอเรื่องนั้นนะพอเกมเขาเล่นไปจนถึงเนื้อเรื่องที่เขาให้ปืนไรเฟิลเราฟรีแล้วอะ ตอนนั้นแหละคุณถึงจะออกล่าสัตว์อย่างแท้จริงครับตอนแรกคุณอย่าเพิ่งไปซีเรียส
แล้วไรเฟิลอย่าไปซื้อนะเคยพลาดไปซื้อแล้วได้ฟรีแจกฟรีมา
ใช่พอเขาถึงช็อตที่เขาบอกให้เราไปเอาได้ไรเฟิลฟรีๆปุ๊บคุณเตรียมล่าสัตว์อย่างเต็มตัวได้เลยครับ คุณลงม้าเลยปุ๊บคุณดูนะครับ ปืนเนี่ยมันจะมีทั้งหมด3มันจะมีด้วยกันไม่เยอะนะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับว่าจะอธิบายสั้นๆแต่เกมนี้รายละเอียดมันเยอะจริง โอเคคุณดูนะครับ มันจะมีคำว่า repeater อะไรเนี่ยนะ
Repeat
repeater เห็นไหมครับเนี่ยไอ้ปืนนี้นะ ปืนทางซ้ายมือนะครับตรง
ไอ้คำว่า repeater ตรง
45 อันนี้เป็น1ชนิดสำหรับล่าสัตว์จำชื่อไว้นะครับ repeater นะครับ1ชนิดอีกอันนึงเป็นไรเฟิล
rifle
อันนี้อย่างที่2นะครับ อย่างที่ 3มันจะชื่อว่า
ก็เป็น อย่างที่
Varmint Rifle
ต่างกันนะไรเฟิลกับ varmint rifle นะ
ครับ มันจะมี3แบบ เอาใหม่นะ 1 เป็น Repeater 2 Rifle
ไรเฟิล
3 Varmint Rifle และ
อ๋อและสี่ธนู
ถูกต้องครับ 4 เป็นธนูครับ ยังหาไม่เอ้ยเนี่ยพวกระเบิดคงระเบิดขวดอะไรผมแทบไม่ได้ใช้เลย4เป็นธนู โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดูสัตว์นะครับว่า สัตว์เราจะล่ากันแบบไหนอะไรประมาณนี้ ครับ
มันมีธนูพิษธนู
โอเค เราเจอแล้ว
เจอกระต่ายเลย
ฟึบ ให้เรากดปุ่ม คู่กันครับแล้วเราเห็นไหมครับพอเรากด L3 กับ R3 คู่กันปุ๊บ
มันก็จะมีดาวบอกนะว่าสัตว์ตัวนี้กี่ดาว
ถูกใช่ครับ แล้วเราก็ตามเขาไปเรื่อยๆ ตามทางเขาไปเรื่อยๆนะครับ สมมุติเราไม่เจอเขาแล้วฟึบ เราก็กดใหม่เรากดใหม่ครับ
มันหายไปแล้วก็กดแล้วมันก็จะมีร่องรอยบอก
กด R1 ทีหนึ่งครับ แล้วก็ไปตามร่องรอย
มันก็จะมี
ทีแรกเนี่ยมันจะไม่บอกนะครับว่ากี่ดาว คุณอยากจะรู้ว่าสัตว์นั้นกี่ดาว คุณต้อง
ต้องใช้กล้องส่อง
ถูกต้องครับ ดูนะครับ กล้องหายครับ ขออภัยนะ ผมเล่นไม่ค่อยคล่องแล้ว เพราะว่า ผมไปเล่นเกม
ไม่ได้จับนาน
อื่นมา 2-3 เกมแล้วครับ
อย่างเช่นกวางตัวนั้นนะ
กวางตัวนี้กี่ดาวครับ เดี๋ยวดู
เราก็ต้อง ส่อง ไม่ถึงอีก
เรายังไม่รู้ เรายังไม่เคยเจอกวางตัวนี้
อ๋อเราต้องกดคำว่า study นะครับ
ถูกครับ กด R1 ครับ ซัดดี้ครับ เขาจะบอกเลยครับว่ากวางตัวนี้ดาวเดียว แล้ว
แมนจี้ แล้วก็กด
กด R1 อีกครั้งหนึ่งครับ เขาจะบอกว่าให้ใช้ปืน มองทางซ้ายครับ
มันก็จะมีคำว่า use rifle นะครับ use a rifle นะครับ for a clean kill
ครับ นั่นแหละ
เพื่อการฆ่าที่สะอาด
ครับ หมายความว่าให้คุณดูบรรทัดตรงกลาง คำสุดท้ายทางขวา use a rifle แสดงว่าถ้าคุณอยากจะได้สัตว์ตัวนี้ที่เป็น3ดาว คุณต้องใช้ไรเฟิลล่าเขาเท่านั้นนะครับ
ไม่แน่ถ้าคนตัดต่อว่างก็อาจจะขีดเส้นแดงๆไว้ให้ข้างใต้ล่าง
<laughs> โอเค นั่นแหละนะ หวังว่า get นะครับ เข้าใจนะ แล้วสัตว์ที่จะเอามา สัตว์อะที่เราจะเอามาทำกระเป๋ามาคราฟนู่นนี่นั่นอะต้องเป็นสัตว์3ดาวเท่านั้นครับ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้อาวุธล่าให้ถูก โอเคนะครับ
และอีกอย่างต้องยิงให้ถูกจุดนะจ๊ะ
อ๋อโอเค ต้องยิงที่จุดที่เป็นสีแดงเท่านั้นครับ ก็คือพูดง่ายๆ ยิงหัว headshot อย่างเดียวครับ แล้วคุณจะ clean พูดง่ายๆอย่างนี้จบ ต่อมานะครับ
แต่บางตัวก็ไม่ต้อง headshot นะ
ต่อมานะครับ เดี๋ยวจะพูดเรื่องแต่ head ไว้เถอะ เชื่อผมเถอะ มันแทบทุกตัวเลยจริงๆ ต่อมาจะเป็นการตั้งแคมป์นะครับ แคมป์เนี่ยเราตั้งตรงไหนก็ได้ แต่เราต้องตั้งนอกเมืองนะ เข้าไปที่เต็นท์ทันทีเลยครับ
แล้วก็ข้อควรระวังอย่าไปตั้งใกล้ๆป่าชายเลนนะ วันดีคืนดีตื่นมาจะโดนอะไรไอ้เคงาบแบบวันนั้นอะที่เราตั้งแคมป์กันแล้วโดนไอ้เคงาบตูด
ดูนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมอธิบายง่ายสั้นเหมือนเดิมครับ เขาก็
อุ้ย
โอ้ my god โอเคเดี๋ยวให้ลูกชายจัดการครับ
มาไงเนี่ย
กำลังได้เรื่องเลยโอเค เดี๋ยวให้ลูกชายลุย
กำลังอยากพอดี
ลูกชายบูครับ กด R1 มั้งครับ มันจะเข้าไปแอบเฮงลองเข้าก็ดู R1 มั้ง R1 มั้งเขาจะวิ่งเข้าไปแอบทันทีเลยไม่ได้ว่าเขาอยู่ตรงไหนก็ตาม
มันไม่ R1 ให้ เพราะ เนี่ยครับกดปุ่มก็จะ dead eye ครับแล้วพอกดปุ่มนี้มันก็จะ mark เป้าอ่ะก็ขอแบบโหดๆก็แล้วกัน
เรียบร้อยครับ
dead eye นี่หมายความว่ามันไม่ได้หยุดเวลานะแต่มันแค่ slow get ไหม คงจะ get หรอก
อันนี้เราก็ loot ของที่ศพได้ฮะกดสามเหลี่ยมนะครับ
ปล้นหน่อยก็แล้วกัน
loot กดสามเหลี่ยม
กดซ้ำ
ลูกชายเขาไปกดอะไรก็ไม่รู้
ดันไปกดแบก
โอเคจบ ประมาณนั้นคือประมาณว่า ให้คุณกด เมื่อเวลาจะบูอ่ะให้คุณกด R1 ครับ เห็นไหมครับมันจะเข้าไปแอบที่ปลอดภัยทันที
มันจะหาที่ cover ทันที
ใช่ครับเนี่ยอยู่ไกลแค่ไหนก็ตามกด R1 กดทีเดียวเท่านั้นนะครับเขาจะวิ่งไปแอบทันทีครับ โอเคอย่างนี้เก็ตนะ ส่วนเมื่อกี้ที่ลูกชายบอกว่ากดบุ๋มคำว่าบุ๋มของเขาหมายความว่าให้กด R3 กับ L3 พร้อมกันปั้ง คู่กันเลย
คือมันจะมีปุ่มไอตัว L หลอกๆอะครับให้เรากดลงไปครับกดให้มันดังแก๊ก
นั่นแหละก็คือ R3 กับ L3 มันเรียกว่าคงจะรู้จักกันเนาะ
กดแต่ต้องกดพร้อมกันนะให้มันดังแก๊กอะแล้วมันก็จะสโลว์
ตอนนี้ ครับ เราก็มาดูการทำอาหารครับ ผม
เอาง่ายเหมือน The Matrix อะแบบ
เอายังเอาทีละเรื่อง
The Matrix
ทีนี้ก็เรื่องทำอาหารอาหารเขามีหลายชนิดมากเลยไม่ต้องซีเรียสอะไรคุณเลือกไปอันนึง
แต่สักอันกินอิ่มเหมือนกัน
คุณจะทำอันนี้ แล้วคุณก็กดแช่ไว้ เขาก็จะย่างฉาเอียนนี้จนเสร็จ
แต่ไม่ใช่เลือกอันที่ไม่มีนะอันที่ไม่มีวัตถุดิบนะอันนี้ห่าง
อ๋อมันไม่เกี่ยว มันไม่เกี่ยวเสร็จปุ๊บอันนี้คุณก็ยังไม่ต้องกินคุณก็ store ครับกดสี่เหลี่ยมเก็บไว้ก่อน
แต่จะกินเลยก็ได้นะการเลื่อนรถ
เนี่ยก็ทำอย่างเงี้ย ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับคุณก็จะมีอาหารเก็บไว้กินเสมอไม่ตาย โอเคไหมครับเคลียร์ ทีนี้มันมีผลสำคัญยังไง มันมีผลสำคัญอีตรงที่ว่า เวลาคุณเล่น chapter หลังๆแล้วเนี่ยพระเอกอะ ตอนหลังอะเกมอะเขาจะบอกให้พระเอกอะ บังคับเลยล่ะว่าต้องกินอาหารควบคุมอาหาร ผมจะไม่ spoil ในเรื่องแล้วกันประมาณว่าพระเอกต้องไปหาหมอหลังจากพระเอกไปหาหมอมาแล้วอะเอาอย่างนี้แล้วกัน พระเอกต้องกินอาหารครับ จะกินมากกินน้อยเดี๋ยวผมจะบอกแต่พระเอกต้องกินและก็ต้องนอนด้วยครับเพราะฉะนั้น
กินให้เป็นเวลานอนให้เป็นเวลา
ใช่ครับกินให้เป็นเวลาและนอนให้เป็นเวลา
เอาง่ายๆก็เหมือนชีวิตจริง
ใช่ทีนี้ อยากจะให้มาดูที่ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะมีบอกอาร์เธอร์กับฮอต ฮอตเนี่ยคือสิ่งที่ผมบอกนั่นแหละว่าเขารักเราแค่ไหนนี่เขาเลเวล4
คือ เลเวล 4ก็คือตันแล้ว
mood ก็คืออารมณ์เขาเป็นยังไง calm ก็แปลว่าสงบครับ
มันจะมีอารมณ์บอกนะ
อันนี้ คำนี้ clean ก็คือเขาสะอาดแล้ว
ผมสะอาดแล้ว
ไม่ต้องแปรงไม่ต้องอะไร
ไม่ต้องแปรงเพิ่ม
จบง่ายตอนนี้มาดูอาเธอร์ครับ คุณอาเธอร์ จะเห็นเลยเขาบอกเลย underweight
มันมีน้ำหนักบอก
underweight เห็นไหมครับ แล้วมันเป็นชี้ลงเห็นไหมครับ
ผอมเกินไป
ผอมเกินไป แล้วคุณเห็นหน้ากะโหลกตรงนี้ไหมครับ ข้างๆหน้ากะโหลกตรงเนี้ย เนี่ยตัวสีแดงเนี่ยเขามีให้ขึ้น แสดงว่าเขาบอกให้เรากินเยอะๆ เพราะไอ้อาเธอร์เนี่ยมันผอมเกินไปแล้ว ขี้โรคแล้ว เข้าใจยังครับ เราก็ต้องกินเยอะๆ ประมาณนั้นครับ อย่างอื่นไม่ต้องไปรู้ก็ได้เนี่ยพวกเนี้ย ส่วนไอ้รูปหน้ากะโหลกนี่นะครับ
เออมันมีการเป็นหวัดเป็นอะไรด้วยนะ
เป็น จะเห็นว่า
มีความกลัวด้วย
condition แปลว่าเงื่อนไข อย่างที่บอกครับ เงื่อนไขก็คือนั่นแหละครับ เราก็ต้องเพิ่มน้ำหนัก โอเคไหม
โอเค
ส่วนไอ้เรื่องหน้ากะโหลกเนี่ย บางทีเราโดนงูกัดมา มันก็จะขึ้นหน้ากะโหลก แล้วเวลาโดนงูกัดผมจะบอก trick ให้ครับ คุณไม่ต้องไปซื้อยาใช้ยาอะไรทั้งนั้นนะ คุณไปนอนครับ นอนสักวันสองวัน เดี๋ยวไอ้ที่มันโดนงูกัดก็หาย สรุปคุณไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อยาซื้ออะไร จบง่ายไหมต่อมา temperature อะไรเนี่ยมันแปลว่าอุณหภูมิ ครับ
อุณหภูมิของร่างกาย
ครับ ถ้าแฟร์นี่ก็ถือว่าปกติ ครับ คุณก็ต้องไปดูเอาอะถ้าหน้าหนาวก็ต้องใส่เสื้อให้เขา
ใส่เสื้ออุ่นๆนะก็เอาง่ายๆเหมือนดูแลชีวิตประจำวันของเราเอง
ถูกหนาๆใช่ ถ้ามันร้อน
จริง
ก็ตามนั้นนะครับ มันร้อนคุณก็
ร้อนก็ถอดเสื้อเลย
ใส่เสื้อสบายสบายอย่างผม
บางๆ
เนี่ย เห็นไหมโอเค อย่างนี้ get โอเค เดี๋ยวเหลือเรื่อง สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับ ก็คือ มันจะมียาชนิดหนึ่งยาเนี่ยสำคัญมากครับ เป็นยาชุบชีวิตม้าลูกชายจำได้ไหมเป็นยาชุบชีวิตม้า
จำได้จำได้
ให้คุณเข้าไปที่คอกม้าที่อยู่ในเมืองนะครับ เข้าไปที่คอกม้าที่อยู่ในเมือง
เดี๋ยวจะชี้ map ให้กันแล้วกัน เดี๋ยวจะชี้ใน map แต่อาจจะไม่ได้ warp ไปให้นะ
เอาเมืองไหนก็สักเมืองหนึ่งแล้วกันนะครับ
เมืองไหนสักเมืองที่มันมีรูปคอกม้า
เอาเป็นว่ามันเป็นเมืองแล้วกัน โอเค เนี่ย
มันก็จะเป็นรูปเกือกม้ากันเลยกัน
นี่รูปเกือกม้าตรงนี้ครับ คุณเข้าไปปุ๊บให้คุณไปซื้อยาชนิดหนึ่ง เดี๋ยวผมจะบอกให้มันคือยาอะไร มันจะเป็นยาชุบชีวิตม้า เวลาม้าเราล้มเราก็ต้องใช้ยาเนี้ยชุบชีวิต
ถ้าไม่มีม้าเราก็จะตาย
และในเมืองก็จะมี
มี butcher มีคนขายเนื้อเขาทั้งขายและรับซื้อเรา
ทั้งหนังทั้งเนื้ออะไรก็ขายเขาได้
ใช่
แต่อย่าลืมนะ ขายแล้วเอามา craft ไม่ได้นะ แต่ถ้าเรา donate ของแคมป์เราอะเราสามารถเอามา craft ได้
แล้วก็มีคนมีโรงแรม
ถูกตัดผมอะไรก็ว่ากันไป
มีตัดผมอุ้ยหลายอย่าง
ร้านหมอใช่ครับ ร้านปืน
ร้านปืนก็มี
ครับ มันก็บอกอยู่แล้วนะครับ เข้าไปดูเลย
gunsmith คือ เอาง่ายๆมันก็บอกอยู่แล้วที่แผนที่มันก็คล้ายๆใบ้ๆให้เราอยู่แล้วว่าอันไหนคือร้านอะไร
ครับ ใช่ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปที่เกือกม้านะครับ แล้วก็ไปซื้อยาตัวนี้สำคัญ โอเค เดี๋ยวผมดูยาให้ครับ ขออภัยด้วยนะ เพราะว่าผมไม่ได้เล่นเกมนี้มา 2-3 เกมแล้วอย่างนี้บอก ผมเลยจะหาช้านิดนึงนะ เพราะว่ามันไม่ค่อยคล่องแล้ว มันไปคล่องเกมอื่นแล้วครับ ไอเกมนี้ไม่ได้เล่นละ จริงๆต้องรีบทำเลยนะ มันจะได้ไม่ลืม
แต่ที่จริงพวกเราก็ห่างหายกันไปนานกับการอัดคลิปนะจ๊ะ
โอเค
มัวแต่เป็นไลฟ์
เดี๋ยวผมหายาชุบชีวิตมาให้นะแป๊บนึงนะ
นี่ก็อาจจะนานนะ
ครับ แล้วก็
มันเป็นคลิป How to Play ที่นานมาก
เพราะว่าอย่างของคนอื่น
รายละเอียดเกมโคตรเยอะ
เขาก็ทำเยอะเลยเหมือนกันครับ เพราะว่าเกมนี้มันรายละเอียดเยอะมาก ไอ้ตกปลานี่ตัดไปเลย มันมีจับสัตว์ legend ด้วยนะ แต่อย่างที่บอกอะ
จับตำนาน
คุณไม่จับ legend คุณก็เล่นจบเกมฮะ
แต่ประเด็นคือบาง legend บางตัวก็กระจอก
คุณไม่คุณเจอแล้วคำนี้แหละ นี่แหละ
Revive Hot from Server
น่าจะเป็นอันนี้ครับ น่าจะเป็นอันนี้ครับมันจะเป็นยาชุบชีวิตม้า น่าจะเป็นอันนี้ครับ ไม่น่าพลาดเลย มันจะอยู่บรรทัดสุดท้ายเลยในร้านม้า โอเค ประมาณนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวผมจะเสริมให้อีกนิดนึงแล้วกันนะครับ เรื่องของ ถ้าเกิดคุณได้สัตว์ legend มาแล้วอะ ให้คุณมาที่ตรงนี้นะครับ
มันจะเป็นรูปอุ้มตีนหมีแล้วก็มีรูปเงินอยู่เมื่อกี้นี่ไง
โอเค ถ้าเป็นอันเนี้ย หมายถึงว่าเราสามารถเอาหนังสัตว์ไปขายได้อะไร
ใช่เอาสัตว์ legend มาขายนะ
แล้วเราก็สามารถทำชุด
ชุด legend ได้
ของเราได้ จะ legend ไม่ legend อะไรทำชุดได้หมด แต่หนังสัตว์ต้องเป็น3ดาวนะ แต่มีพิเศษอีก ให้ไปหาพ่อค้าที่ชื่อว่าเฟรนครับ ให้ไปดูอันไหนก็ตามนะในแผนที่ที่มันชื่อว่าเฟรนไอคนเนี้ยมันจะใช้หนังสัตว์ legend เท่านั้นครับ อันนี้ต้อง legend เท่านั้นนะครับไก่อีตาเฟนเนี่ย เขาจะให้เป็น เครื่องประดับเรามา
คล้ายๆ trade อะเอาหนังสัตว์ไป trade เป็นเครื่องประดับ
เขาจะทำเป็นเครื่องให้เครื่องเป็นเครื่องประดับครับ ซึ่งเครื่องประดับเนี้ยมันจะให้ความพิเศษ ที่แตกต่างกันนะแต่ผมจะบอกว่า มันก็ไม่ใช่ส่วน
มันไม่ค่อยมาสำคัญอะไรสักเท่าไหร่
มันก็ไม่ใช่ส่วนสำคัญเหมือนกันในอย่างเนี้ยผมกำลังจะเปิดให้ดูผมก็เริ่มจะลืมๆแล้วมันเข้าไปทางไหน
คือเล่นๆไปเหอะประมาณว่าอย่าไปจุกจิกอะไรกับพวกสัตว์มันเยอะแยะเกินไป
<laughs> Tuberculosis มาแล้วโอเค นี่แหละนะคือเงื่อนไขของเขานะผมก็ไม่อยากจะ spoil นะเนี่ยที่มันเป็นหน้ากะโหลกนะไอ้หน้ากะโหลกครั้งนี้มันไม่ใช่โดนงูกัด แต่โดนงูกัดมันก็ขึ้นหน้ากะโหลกเหมือนกันอันเนี้ยผมไม่พูดเพิ่มแล้วเอาแค่นี้พอเนาะ
ก็ถ้าใครรู้ศัพท์แพทย์ก็
<laughs>
อาจจะรู้แหละ
ทีแรกอะผมก็ไม่รู้เหมือนกันตอนผมเล่นอะแต่ผมเดาจากลักษณะอาการเขาอะและผมก็ลองพิมพ์ดูโอ้โห
ชัดเลย
มันมีอย่างนี้ด้วยเหรอวะประมาณนี้แล้วกัน
โอเคก็
โอเคนะยังไงก็ ถ้าไม่เข้าใจลองดูคลิปนี้ซ้ำอีกทีแล้วกัน
เนี่ยจะ spoil
ผมพยายามจะทำคลิปให้สั้นกว่าของคนอื่นเขา และอธิบายให้รัดกุมที่สุด เอาเป็นว่าคุณดูคลิปผมคลิปเดียวอะ ดูจบอะคุณก็เล่นได้ยันจบเกมเลย
ก็เล่นได้เลย
พูดแค่นี้แหละ ถ้าไม่เข้าใจยังไงกรุณา
คอมเมนต์มานะครับ
ครับ
เราจะตอบทุกเมนต์แน่นอน แล้วก็อย่าลืมกดไลค์
ใช่
กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะ
ครับผม
คลิปนี้ขอสัก5ไลค์ก็ภูมิใจแล้วหรือไม่สัก10ไลค์อ่ะ โอเคครับ
แล้วก็อย่างที่บอกนะ ถ้าไม่เข้าใจดูซ้ำนะครับผม
ครับ
ขอความกรุณาสักนิดหนึ่ง แต่แน่นอนครับ ดูผมคลิปเดียวสั้นๆกว่าคนอื่นด้วย คุณเล่นได้ยันจบเกมแน่นอนครับ การันตีครับผมโอเค
ใช่
คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีคร
อัย่าลืมไลค์แชร์
บ
Subscribe นะจ๊ะ แล้วก็ขอ10ไลค์หรือ5ไลค์ก็ได้ครับ
นี่ขอบพระคุณครับ
บ๊ายบายครับ